สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 13 กันยายน ปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 อิปสวิชทาวน์เปิดบ้านถล่มเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 5-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อิปสวิชทาวน์อยู่ที่ 11 มีอยู่ 6 คะแนน ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่ที่ 24 ก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 เซบีย่าเสมอกับเอลเช่ 2-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เอลเช่อยู่ที่ 6 มีอยู่ 6 คะแนน ส่วนเซบีย่าอยู่ที่ 11 ก็มีอยู่ 4 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 3 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 3-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ 3 มีอยู่ 6 คะแนน ส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่ที่ 7 ก็มีอยู่ 4 คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 โอลิมปิกมาร์เซยถล่มเอาชนะลอริยองไป 4-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โอลิมปิกมาร์เซยอยู่ที่ 4 มีอยู่ 6 คะแนน ส่วนลอริยองอยู่ที่ 16 ก็มีอยู่ 3 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 อัลเวกาเอาชนะทอนเดล่า 1-0 และเบนฟิก้าก็เสมอกับซันตาคลาร่า 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้เบนฟิก้าอยู่ที่ 2 มีอยู่ 10 คะแนน ซันตาคลาร่าอยู่ที่ 8 มีอยู่ 5 คะแนน อัลเวกาอยู่ที่ 11 มีอยู่ 4 คะแนน และทอนเดล่าอยู่ที่ 18 ก็มีอยู่ 1 คะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 7 สตองดาร์ลีเอสเสมอกับเมเชเลน 1-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เมเชเลนอยู่ที่ 3 มีอยู่ 12 คะแนน ส่วนสตองดาร์ลีเอสอยู่ที่ 8 ก็มีอยู่ 8 คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 อัลอิติฟักเสมอกับอัลอาลี 0-0 อัลชาบับเอาชนะอัลฮาเซม 1-0 และอัลอิติฮัดก็เอาชนะอัลฟาเตไป 4-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลอิติฮัดมีอยู่ 6 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลอิติฟักมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลอาลีมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลนาเซอร์ก็มีอยู่ 3 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 1 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะพีทีประจวบ FC 2-0 และอุทัยธานี FC ก็แพ้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 0-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ที่ 1 มีอยู่ 12 คะแนน BG ปทุมยูไนเต็ดอยู่ที่ 5 มีอยู่ 7 คะแนน พีทีประจวบ FC อยู่ที่ 13 มีอยู่ 2 คะแนน และอุทัยธานี FC อยู่ที่ 16 ก็มีอยู่ 1 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 มหาสารคาม FC เสมอกับแพร่ยูไนเต็ด 0-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้แพร่ยูไนเต็ดอยู่ที่ 1 มีอยู่ 13 คะแนน ส่วนมหาสารคาม FC อยู่ที่ 12 ก็มีอยู่ 4 คะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 29 ซันเฟรเช่ฮิโรชิมาเสมอเกียวโตเซงกา1-1 มาชิดะเซเวียเสมอกับโยโกฮาม่า FC 1-1 และวิสเซลโกเบก็เสมอกับคาชิวะเรโซไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเกียวโตเซงกามีอยู่ 55 คะแนน ที่ 2 เป็นคาชิวะเรโซมีอยู่ 54 คะแนน ที่ 3 เป็นวิสเซลโกเบมีอยู่ 54 คะแนน และที่ 4 เป็นคาชิมะแอนเลอร์ก็มีอยู่ 52 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นโชนันเบมาเล่มีอยู่ 25 คะแนน ที่ 19 เป็นโยโกฮาม่า FC มีอยู่ 24 คะแนน และที่ 20 เป็นอัมเบรเนียตะก็มีอยู่ 20 คะแนน ผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 ลาสพามันเอาชนะเรอัลโซเซดัดบีไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ลาสพามัสอยู่ที่ 6 มีอยู่ 8 คะแนน ส่วนเรอัลโซเซดัดบีอยู่ที่ 14 ก็มีอยู่ 5 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 3 อาเวลิโนเอาชนะมอนซ่า 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้มอนซ่าอยู่ที่ 8 มีอยู่ 4 คะแนน ส่วนอาเวลิโนอยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 4 คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 5 บีเลเฟลเอาชนะมาดิบวก 2-0 และพาเดอร์บอลก็เอาชนะโบคุมไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้บีเลเฟลอยู่ที่ 2 มีอยู่ 10 คะแนน พาเดอร์บอลอยู่ที่ 6 มีอยู่ 8 คะแนน โบคุมอยู่ที่ 15 มีอยู่ 3 คะแนน และมาดิบวกอยู่ที่ 16 ก็มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ